แฟนคลับตามเชียร์ตามกรี๊ดอย่างเหนียวแน่นสำหรับนักร้องหนุ่มอย่างนุก ธนดลนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีการแข่งขัน Futsal Fever ไทยแลนด์เป็นการแข่งขันของทีมดาราอย่างทีมลีซอและทีมของพี่โอ๊ตปราโมทนะฮะก็เป็นเกมก่อนเกมอุ่นเครื่องของฟุตซอลทีมชาติไทยระหว่างไทยกับคูเวตเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ย เป็นการนำดาราศิลปินเนี่ยมาแข่งขันกันก่อนใน Futsal Fever ทีมลีซอทีม โอ๊ตปราโมทแล้วก็นุกธนดลนะครับอยู่ในทีมสีน้ำเงินของทีมรีซอร์ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานพอได้ลงสนามได้เล่นฟุตบอลเนี่ยก็มีแฟนคลับของนุกธนดลตามกรี๊ดตามเชียร์กันอย่างเหนียวแน่นเลย คือเขาแผนภาพไปทางไหนเนี่ยก็จะเห็นว่าแฟนคลับของนุกธนดลเนี่ยติดตามแล้วก็ตามมาอย่างเหนียวแน่นแล้วก็เยอะมากสร้างสีสันในเกมการแข่งขันได้อย่างดีนะครับส่วนตัวผมเชื่อว่านุกธนดลเนี่ยเป็นนักร้องหนุ่มที่มีทักษะในการเตะฟุตบอลอยู่แล้วเขาเล่นฟุตบอลเก่งอยู่แล้วคือเห็นได้จากรายการ Idol League ของทีมพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเพราะว่านุกธนดลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนในฟุตซอลก็ถือว่าทำเรื่องของ basic เนี่ยก็ถือว่า เป็นคนที่เล่นฟุตซอลเป็นเลยนะครับก็ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยได้โชว์ผลงานอย่างเต็มที่มีจังหวะยิงต่างๆอะไรเงี้ยก็มีแฟนๆตามเชียร์ตามกรี๊ดก็นี่เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับแฟนคลับของศิลปินที่เหนียวแน่นแล้วก็ยังรักยังศรัทธากับนักร้องหนุ่มอย่างนุกธนดลนะครับก็ขอชื่นชมแฟนคลับเลยว่าโคตรสุดยอดโคตรจริงใจนะฮะก็ อยากจะมาแชร์ประมาณนี้ว่า คือพอคนที่ได้ดูอ่ะรวมถึงนักพากย์เองรวมถึงคนที่อยู่นั้นเนี่ยก็เชื่อว่าพอนุกได้บอลเสียงกรี๊ดต้องมาเสียงให้กำลังใจต้องมาก็สุดยอดจริงๆนะครับขอชื่นชมจากใจจริงสำหรับ ในการแข่งขันแล้วก็การได้รับชมของ
นุกธนดล
ผมครั้งนี้นะครับผม
เอาครับ โอ้โห เข้าหรือไม่เข้า เข้าหรือไม่